สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู รถแบ็คโฮ SK 120-5 หรือว่าที่เรารู้จักคุ้นเคยกันก็ Mark Five 120 ตัวนี้จะเป็นหัวหอนะครับ ดู boom arm ก่อนเลย boom arm สวย เอ๊ะพวก Mark Three เขาทำไมไม่เอา boom arm Mark Five นี่เนาะไปใส่เนาะ Mark Three Mark Two ที่มันแตกบ่อยๆ พะเยเครื่องมันเปิดหมองไหนเนี่ยพะเย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นายช่างพ่อใหญ่โป่งกัน พ่อใหญ่โป่งรถแรงบ้านน้องแวงครับนี่ล็อกเขียวในตำนาน ใครแซงล็อกเขียวคันนี้ได้ พ่อใหญ่ให้หน้าธงหนึ่งเลยขันแซงได้เห็นว่าพ่อใหญ่ ขันแซงล็อกเขียวได้ให้หน้าธงหนึ่ง
มาตัวสุรินทร์มาเห็นงานอยู่นี่ อยากมาหาโอ้พ่อใหญ่ทับแทบพะนะ
<laughs>
มาจากสุรินทร์เอาแมคโครมาขุดสา
เออ
340,000เอาเรียก
ทุกทงไหน
พ่อใหญ่ทับแทบตัวนี้พะนะ
บ่เพิ่นมาขุดอยู่หม้องไหน
ขุดอยู่รอลงสีพ่อใหญ่ตุ๋ยอยู่รอหน้าพ่อใหญ่ละ
โอ้เครื่องปั๊มนี่สุดยอดเลยตัวนี้พ่อใหญ่ เอายังใหม่ๆเด้เนี่ยพ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่ลองให้เบิ่งก็ดูจวดได้บ่นี่ครับเป็นไปนี่ พิษอันนี้ก่อนนี่
นี่พ่อใหญ่แล้วขับไปขับมา ไปเอาไหม
โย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 ปิด ห้อยเราสตาร์ทอยู่ห้อยเราสวิงอยู่ ช่วงล่างก็เป็นไบแท็ก60 เซน ตัวเดินเดิมครับไฮดัสนะครับ sprocket เปลี่ยนมาใหม่ ล้อนำเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่ roller เปลี่ยนใหม่ ทุกลูกเลย ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้น เอาไอ้มาดเราไม่เห็นช่วงล่างเองหรือว่า
เดิมมันเห็นอย่าง
ห้อยเขาเปลี่ยนมาจนเจ้าของเก่า
เดี๋ยวมาเปลี่ยนไปแถวเกียนน่ะ
อ๋อเปลี่ยนแต่แขวที่ว่างอยู่เฮียนน่ะนะ
เดี๋ยวว่าเปลี่ยน
อ๋อ
ว่าได้มวยหกแค่นั้นหรอก
เอาไปไงลองไหม จวดจาดฟาดบึ้มไหมเอาฝาหางลงก่อนนี่ ให้พะเยลองเลยดิ ให้พ่อใหญ่ลองให้ดูเลย จวดเลยพ่อใหญ่ สภาพดีอยู่คันนี้เห็นตั้งแต่แกซื้อมาใหม่ๆ แกซื้อมาจากทาง ร้อยเอ็ดหรือว่าทาง ยโสนี่แหละ จวดเลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปรีวิวข้างบนอีกที เสียงเครื่องยังโอเคอยู่ครับเสียงเครื่อง น่าจะมีแอร์แล้วเนี่ย ปิดประตู เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเครื่องขึ้น นั่นละ เพิ่งเคยเห็นพ่อใหญ่โป่งขับรถแมคโครนี่แหละ อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี แกเคยมีแมคโครนะแต่ก่อน โกเบมาร์คที100ประกาศเลย เอาแม่ ไอ้ยังก็มาจอดรถ เอา มันไม่มีแอร์ดิ
แอร์ห่างเพียงก็เลยสอบ
อ๋อ
ก็ไม่เห็น
เอาไอ้ละขับรถได้มาขับรถ
ใครมาจังไง
เครื่องดีอยู่
ไม่ได้เรียกกัน
ฮะ แต่
ขายไว้ เอาไป
โอ้
ไม่ได้ขายอยู่แล้วขายก็จะทำพวก มีแอลเออเดี๋ยวมันมีวัด ก็มีได้แอร์
บ่มีแต่แอร์ แต่เก่าพักกันในจังไหนกันบ่มีแอร์
มันมีว่ามันห่างเดี๋ยวว่ามันเดี๋ยวหน้า บอกทางจุกว่ามันมีเลยไม่ ก็ไม่เห็นจะเกี่ยว
ปั้นโศกเลยเนี่ยปั้นโศก
ข้างรถอยู่
<laughs> สภาพดีไฟฟ้าครบนี่ไหมว่าล่ะ เขาบอกเขาทางพี่ โอ้ มีควันเล็กน้อยครับ น่าจะเป็นการที่ รถเพิ่งจะทำงานเดี๋ยวต้องดูกันยาวๆ ไอ้มากอะครับเป็นแน่ว่าเป็นแน่ดิ
เลี้ยงหรอ
เก่งไหม โอ้หมุนบ่โหลดเลยตัวนี้ไหม ไฟฟ้าครบเห็นมั้ย จำได้ว่าพ่อใหญ่ซื้อมาจากทั้งร้อยเอ็ดหมดแล้วมั้ย
แล้ว
กาฬสินธุ์มา อันเนี้ยซื้อมาจากกาฬสินธุ์ได้ปีหนึ่งไปนี่ ซื้อมาได้1 ปีพอดี ยาวเลยขุดเลยป่ะนี่ เต้ากับใต้ไทยเลยป่ะพี่
ไอ้ก็ได้แย่
โอ้บ่ได้แต่แอร์น้องนั่นใช่ไหม
มันยังลูกลงมา
โอ้ โอ้มันก็หน่อยอ่ะ ทักก็เต็มกี้นะ <laughs>
บุกเรื่อง ลงวันก็มาเฮ็ดเดียวก็มาเดียว
หาสร้างกบเด้
โอ้ก็ได้ว่า
<laughs> บ่คือเก่าแล้ว ช่วงตะพะเยไหลไปไหลก็ไม่อีก <laughs> เบิดหัวเลย
โดนเดิมไม่มีเรา
เดี๋ยวมีเหล่าเนาะ แล้วสิยางขามผู้ไปเบิ่งเด้อ คือว่านี่แม่คือว่าหล่อบางๆหม่องนี้แม่ เราสิตัดกันแท้ออกเด้อ อย่าว่า พ่อใหญ่บอกเราลงไปแถวหั่น บ่แม่นบอกไปงานหน้างานพุ่นติ หน้าเรามันบ่นี่ตรงนี้
ก็แบบ
ซื้อ600,000กว่า
โอ้6 ล้าน
6 ล้านก็ว่าเนี่ย
ได้พูดอ่ะ
จักไรเนี่ย
มันกับผู้หญิงรัก
30 กว่าไร ก็บ่เฮ็ดเป็นอาณาจักรบ่อดินหรอพ่อใหญ่
เบิดเลยไหมเราก็เบิดเลย
บ่ขุดลงไปลึกๆก็ยังงั้นพวกภาคกลางไหม โอ้ยรวยดิกันกล้าเฮ็ดลงลึกๆ
โอ้ดอกโดนแอวไม่มีปัญหา
โอ้ยนะเลยตายกันเที่ยจัน ไฟฟ้าครบมา แน่นอนขนาดเลย อ๋อมันมีควันตั้งแต่ตอนเห็นงานแรกๆคือท่าน
ได้ทุกคนพอยัง เงินก็ได้ว่าเขา มันมีสภาพที่ ก็ที่
เลยตัดกันแท้ออกกัน โอ้หน้าจอสูง หน้าจอสูงครับคันนี้ ติดตัดทางไปเอาดินอีกเลย
ว่าไง นะ แค่ก็มีเลยสูง
หน้าทงหนึ่งย้วน หน้าทงหนึ่งที่พากันแรงเข้าไปได้หันก็เป็นนั่นหน้าไอ้มาดดิ แรงเข้าไปเนี่ย
เป็นมาแล้วก็หน่อยเนี่ย
โอ้แต่ว่าออกมานี่
เป็นมาแล้วก็หน่อยต้องหน่อย
บ่ออกมานี่ดิ
ไม่ได้
ที่แม่ห้อยเอาเครื่องสูบน้ำตั้งลงไปนี่ไหม
พอจะนู้นถ้าเราโคกขยะเป็นก็ต้องตีที่เขียวอยู่
อ๋อ
หลายอะไรเรื่อง
โอเคเลยเหรอคันนี้ ไฟฟ้าครบ
หลายเลย
ไปยองคันแท้จากของมุนเอเลี่ยเด้อบัด โอ้ ยกวนๆเลยวะ
ไอ้กินให้เลยดิยางก็กินเลย
คันไฟฟ้าครบเป็นทันหรอไป
ไก่จะว่าโอ้ยมันเลยไก่มันไหน ว่าการไก่
พูดไหมยางบิดตัวไหมพูดน่ะจะกดฉีกโชว์พูดแล้ว ก็ล่ะ ปั๊มยังแห้งอยู่นะ ตัว ว่ะ ว่าน่ะ คันรถบ่แห้งอีหลีเฮ็ดบ่ได้ได้ขีดดินทรายอีกดิ ว่าน่ะโอ้แน่นอนจริงๆว่าน่ะ ของแท้ครับของแท้คันนี้ สภาพสวยครับ
รวมดีมันไม่เราประมาณ
เดี๋ยวไปเบิ่งยางไปเบิ่งภายในก่อน
บอกผมมาพวกอย่าง
บูมอาร์ไม่มีแตกการันตีโดยพ่อใหญ่โปร่งบ้านน้องแวง
ให้ดูลิกหน่อย
มีหอยกับเขามาพร้อม หน้ารถในแห่งกิลินมา มาตรฐานเลย เฟรมยังสวยนะ โซ่นี่ใช้ได้อีกนานโซ่ พ็อกเก็ต ได้อีกนาน ตัวเดินน้ำมัน แต่นี้จะเป็นหน้าจอที่อยู่ข้างบนครับ ประตูก็น่าจะปิดสนิทแหละ ประตูปิดบ้างด้วยพ่อใหญ่ปิดได้ปะ อันเทสแอร์ใช้ได้นี่เจ๋วเลยวะ ติดแอร์ไฟฟ้าหรือเพียงไร เออ
มันบ่มาอยากให้เทียมให้บอกจุกมา
ติดแอร์ไฟฟ้าเลย
ดีๆอยู่เดียวนี่
แอร์ไฟฟ้า10,000 กว่าบาทนึง อันนี้ทั้งยังนี่อันนี้เป็นยังนี่ ทั้งน้ำมันซื้อเดี๋ยวกำลังเครื่องมือเดี๋ยว โอ้โหสภาพยังแห้งๆใหม่ๆเลยเนี่ย เอา เสียงนิ่มจิ๊บเลยไหม เสียงก็นิ่มดีแต่ว่า เสียงเครื่องนิ่มๆอยู่เลยเนี่ย ปั๊มแห้งกิ๊บเลย ไฟฟ้ามันคงมันมีระบบตัด เวลาแรงดันเกินมันตัดออกก็ มันมีโซเลนอยตัวเปิด ตัวปล่อยนะ งาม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 บูมามกับงาม
นี่เราค่อยส่วนค่อยต้อง มันโกเบมันใกล้นี่
สวยสวยสวย
ผมมีเรา
งามมีหลีผมยอมรับเลย
แล้วผมมีปัญหา
มีหัดตัวปัดฉี่ไก่ฉี่กาตัวนี้
ไปเอาเรื่อง
แน่นอนตัวเดินกับงามเฟรมกับงาม
เรียบร้อย
โกกีกับงาม
เปลี่ยนสื่อมาเปลี่ยนละเอียดแหละเขา
ตัวฟันปีศาจตัวนี้
จับอย่าง
จอดินแข็งตัวนี้ มีเสียเพราะนี่แถมตัวหนึ่ง แต่สมัยเป็นเบา
ว่าได้คงสี่หรอก
เสียกรรมเพราะนี่ใส่ขับรถสมัยตะกี้ผู้ใดจำได้10 กว่าปีนี่เอามาหอยเลยนี่
โอ้ กงจีนไม่เอาไปต้องสี่หรอกกงจีนแหนมติ๊กเลย
เอานี่ไปใส่เอาเสียผู้นี้ไปใส่เนียนเลย
อย่า
<laughs> อ้าว ซีนไม่มีรั่วเลย โอ้ เลี้ยงเหรอพ่อใหญ่ สภาพดีจริงๆยอมรับเลย
เป็นเส้นหน่อย แม่นเส้นนี่แล้วมันนี่แรงดันมันบ่ได้เลยกระต่ายบ่ได้
เรียนเอาออกจาก ได้ไป
เท่าไดก็ เท่าไดก็ไม่ใช่เนี่ย สิขายเท่าไหร่
75
75
ขายไว้ยังนะ
ต่อรองบ่
ต่อรองต่อรอง
โอ้
75ต่อรอง
ย
สวัสดีครับเจ๊แหววสวัสดีครับ จำได้ป่ะเนี่ย มาเอาดินออกจากหน้าจนมา
เหยียบสิจื้อบ่ได้ไอ้ทอแทบตัว้นี้แหม่
โอ ยเมียนครับผม
นี่นะครับท๊อปแท๊ปน้ำมาอาบ
ว้าย
ว่าแต่กี้ว่าอันบ่อ้วนปานนี้นะ เลี้ยวเบิ่งอยู่แม่เลี้ยวเบิ่งอยู่แม่นบ่แม่นบ่ซั่นเด้
วันนี้ลิย้ำเนี่ย
ไม่ใช่ตัวไหน
75 75ต่อรองบ่บ่แม่นก็เว้าให้เพิ่นฟังกันล่ะเพิ่นเพิ่นอยากได้ก็สิติดต่อมาดอกเห็นหน้าพญาโป่งก็สิฮู้ตัวว่าเฮียนเราอยู่หน้าขนส่ง
อ๋อ
ไปถามเอาโลด
ต่อรองได้
มาถามได้เลยล็อกเขียว ที่แรงที่สุดในมหาสารคามบ้านอยู่ตรงไหน
พ่อใหญ่ท๊อปแท๊ป
เขาสิสี่มาหมดอยู่บ้านหนองแวงสี่มานี่เบิด
ยักษ์เบิด
โอเคครับเจอกันคลิปหน้า ล็อกเขียวคันนี้ขายบ่เนี่ย ขายบ่ ใส่บ่ดิ อยากได้ตะโสนคลองอยู่ทางหน้านี่ไหม เนี่ยล็อกเขียวในตำนานขายได้พี่น้องเนี่ยขายกันเพราะไงสิไปนอกสิไปออสเตรเลียคือกันเนี่ย
โอ้ย เติมเลยมั้ง
ไปอยู่บ้านเมียอยู่บ้าน
อ๋อ
มันบ่อยากติดพิษกันแล้วอยากเดียว
ตาป่วงขายเนี่ย
โศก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 
75 บาท
ฮะ
75 บาท
ตาป่วงขายของพ่ออยู่
ล็อกเขียวคันนี้ก็ขายครับ
ตาผมก็ขายแค่75 บาท
เอาตามที่ลูกค้าอยากได้เลยไม่ได้ตั้งราคาคันนี้อยากได้เท่าไหร่กำเงินมาซื้อเลยนี่ <laughs>
ทอรุ่นแรกจูเนียร์เนี่ยทอจูเนียร์รุ่นแรก
ทอจูเนียร์
คนเปียกแต่ละข้ามมันมีสมัยนั้น
อันนี้ของเก่ามาใส่ตัวนี้กันหมาเนี่ย ตะกี้บ่มีเด้
นวทอมาจากจูเนียร์ไปแล้ว
อันนี้ใส่เงี้ยนผู้ใดมานี่
ไอ้เหี้ยเอง
โอ้ใส่โอ้ที่อันมีข่าวอยู่สารคามวันแล้วอัน ไอ้บันไดข้ามถนนเขาเสียนั่นน่ะ
โอ้โห
เล่า
ไอ้
เล่าหนาเป็นไพ่ด้วย
น่าสนใจอันทางข้ามแม่ทางข้ามสะพานข้ามทางแม่ โอ
รถ้ตู้จอดอยู่หน้าขั้นหนึ่งเนี่ยของรถตู้แม่
โอ้โอ้
ตู้โตโยต้ารุ่นเก่าเนี่ยแล้วไปปาดออกมาไป
เจ นึกว่าไม่นั่นพวกที่ว่าเขาเล่าเขาขึ้นบันไดข้ามทางไหมเป็นลักเอาสะพานลอยไหม
พอ
เฮ้ย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ